สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Base Phetchaburi Thonglor ครับ ผมจะพาทุกท่านครับมาดูกับห้องไซส์ สี่สิบหก ตารางเมตรครับ เป็นไซส์ห้องแบบ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ซึ่งตำแหน่งห้องนี้ครับในแต่ละชั้นเนี่ยจะเป็นห้องมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงครับ เปิดเข้ามาในห้องครับ เราก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเดินไปห้องนอนใหญ่ ห้องนั่งเล่นนะครับ หรือว่าห้องนอนเล็ก ในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะครับ ทางโครงการ built-in มาให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างจานครับ เตาไฟฟ้า จุดที่ตั้งนะครับ เครื่องที่วางไมโครเวฟครับ เครื่องดูดควันอาหารก็จะดูดออกด้านนอกอาคารครับ ตรงกลางนี้จะเป็นที่วางเครื่องซักผ้านะครับ ขวามือครับก็จะเป็นระเบียงนะครับ สามารถเปิดครับ เพื่อที่จะอาอาจจะตากผ้านะครับ หรือว่าอยากสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกก็สามารถทำได้นะครับ สังเกตว่าวิวห้องของเราครับจะไม่มีตึกไหนบังเลยนะครับ วิวค่อนข้างที่จะโล่งโปร่งแล้วก็สวยงามครับ ตัวประตูของระเบียงครับจะเป็นแบบ auto close นะครับ ก็คือเราต้องผลักออกไปครับ ถ้าเกิดเราไม่ออกแรงเนี่ยเขาจะปิดตัวเข้ามาเองครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ลืมปิดประตูระเบียงแน่นอนครับ ส่วนแรกเลยครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัว living room นะครับ ที่ค่อนข้างมีความกว้างนะครับ ใหญ่เลยครับ สามารถตั้งโต๊ะกินข้าวไปด้วยได้สบายๆครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นห้องมุมครับ จะมีกระจกทั้งสองด้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงครับจะค่อนข้างโปร่งเลยครับ ทีวีสามารถตั้งทีวีจอขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ นี่ครับวิวด้านข้างก็สวยงามเหมือนกันครับ โล่งแน่นอนครับ ส่วนถ้าเกิดว่าลูกบ้านท่านไหนครับ ไม่ได้จะตั้งโต๊ะกินข้าวนะครับ ด้านขวามือนี้ครับก็สามารถตั้งโต๊ะทำงานแทนได้นะครับ เพราะว่าแสงจากด้านนอกเข้ามาพอดีพอสมควรเลยครับ ตรงกลางนะครับ จุดที่เป็นแยกนะครับของตัวห้องครับ ก็จะมีในส่วนของตัวตู้ครับ ซึ่งเป็นตู้อเนกประสงค์ครับ เราจะสามารถบิวเป็นไม่ว่าจะตู้ใส่รองเท้านะครับ หรือว่าตู้อเนกประสงค์ครับ เก็บของต่างๆก็ได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับ ห้องตัวอย่างเนี่ยโครงการบิวให้จนสุดเพดานเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าห้องเนี่ยก็จะเป็นพื้นหินกระเบื้องทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะง่ายต่อการดูแลครับ ใส่รองเท้าเข้ามาเวลาถึงห้องจะดูแลง่ายครับ ทำความสะอาดง่าย ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องนอนใหญ่นั่นเองนะครับ เป็นห้องนอนหลักครับ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้แบบสบายๆครับ มีแสงส่องเข้ามาในห้องครับ ค่อนข้างที่จะโปร่งตลอดเวลานะครับ ถัดมาครับเรามาดูในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้ากันนะครับ มีพื้นที่เหลือๆนะครับ สามารถบิวตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลยครับ ในส่วนของห้องตัวอย่างครับ ทางโครงการก็บิวมาให้จนสุดเพดานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถพับผ้าครับ แล้วเก็บไว้ด้านบนได้อีกค่อนข้างเยอะเลยครับ ซึ่งห้องนอนใหญ่นี้นะครับ จะสามารถ connect ครับกับในส่วนของตัวห้องน้ำได้ครับ เพราะว่าห้องน้ำที่นี่ครับ จะเป็นแบบ two access ครับ สามารถเข้าออกได้สองทางนะครับ จากห้องนอนใหญ่ หนึ่งทางนะครับ แล้วก็จากตัวด้านนอกนะครับ ในส่วนของ living นะครับ อีกหนึ่งทางครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถึงแม้จะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ แต่ว่าสามารถเลือกออปชันได้ครับ โดยที่ไม่ต้องให้แขกนะครับ ที่มาบ้านของเราเนี่ยต้องเดินผ่านห้องนอนของเรานะครับ เวลาจะเข้าห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำก็สวยงามนะครับ ด้วยความที่ว่าอยู่จุดแรกครับของตัวห้องนะครับ เวลาเรากลับมาจากที่ทำงานครับ อยากจะล้างตัวนะครับ ก่อนที่จะเข้าห้องนอนนะครับ หรือว่าเดินไปไหนมาไหนนะครับ ก็สามารถล้างเท้าได้เลยครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยครับ เวลาห้องน้ำอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องตรงกลางนะครับ ซึ่งเราสามารถครับปรับเปลี่ยนนะครับ ตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานนะครับ ห้องออกกำลังกายครับ ห้องพระนะครับ หรือว่าห้องแต่งตัวครับ ในส่วนของตรงนี้ครับ ก็จะเห็นวิวสวยเหมือนกันครับ สังเกตได้ว่าทั้งสามโซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น living นะครับ ห้องนอนใหญ่ แล้วก็ห้องนอนเล็กที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ มีแสงส่องเข้ามาครับ ทำให้ทั่วทั้งห้องของเราเนี่ยโปร่งตลอดทั้งวันครับหากลูกค้าท่านไหนครับ สนใจอยากนัดเยี่ยมชมโครงการนะครับ หรือว่าดูห้องจริงนะครับ สอบถามโปรโมชั่นสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ